สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอของมายนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube มายด์ฟอร์ด Channel นะคะ วันนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านหลังของมายนะคะ
Okay.
เป็นตัว Ford Ranger XLT นะคะ มาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้ามีความพิเศษยังไงบ้าง เดี๋ยวด้านหน้ากันเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามายได้แต่งอะไรบ้างค่ะ เริ่มที่ตัวแรกเลยนะคะ เป็นตัวกระจังหน้านะคะ มาเป็นชุดของ Raptor นะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยากได้เป็นทรงตาข่ายหรือว่าทรงโลโก้นะคะ ตัวนี้บอกมายได้เลยนะคะ มายจัดให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็มาพร้อมกับตัวไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าทั้งสามดวงด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าด้านหน้าก็ดูสปอร์ตแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ในส่วนของตัวด้านบนนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงสูงสี two-tone นะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ ตัดดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาดำนะคะ อันนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะคะ มายก็จะส่งให้ลูกค้าเลือกเช่นกันนะคะ ว่าอยากได้สกู๊ปทรงไหนนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ มายได้ติดตั้งนะคะ เป็นตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ เพิ่มความดูมิติของหน้ารถยิ่งขึ้นนะคะค่ะ ในส่วนของด้านข้างของเราเลยนะคะ จะเป็นตัวซุ้มล้อ หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นตัวเห็นหมุดนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ แม็กของเราเป็นแม็กลายหยดน้ำนะคะ มาพร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ เอ ที สอง นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะค่ะ แผนกล้องมาไกลๆนะคะ เราจะเห็นในส่วนของตัวลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ไม้นะคะ ส่งให้ลูกค้าเลือกนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ สามารถที่จะออกแบบเองนะคะ เป็นดีไซน์เอง อันนี้ไม้ก็ส่งให้ลูกค้าได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ไม้ติดตั้งเป็นฟิล์มนะคะ ของ สาม เอ็ม นะคะ ความหนาอยู่ที่ หกสิบ รอบคันให้กับลูกค้าเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ด้านบนเลยค่ะ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนะคะไม้นะคะจะเปลี่ยนเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นตัวมีไฟนะคะ เป็นตัวขายาวให้กับลูกค้านะคะ กระบะ liner ติดตั้งจากศูนย์นะคะ มีรับประกันให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ไม้ก็จะติดตั้งเป็นเบ้ากันรอยกระบะปลายดาบให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวกันชนเหล็กนะคะของ Outlander เช่นกันนะคะ มีห่วงรากจูงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมด สี่ จุดก็ยังอยู่นะคะค่ะ เบื้องต้นนะคะ ไม้ต้องขอแจ้งให้กับลูกค้าอ่าได้รู้ก่อนนะคะว่าชุดแต่งที่ไม้แต่งให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดแต่งฟรีรอบคันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะคะ และชุดแต่งที่ไม้แต่งให้กับลูกค้ามีรับประกันนะคะ ทุกชิ้นงานนะคะ เข้าไปในประกันภัยชั้นหนึ่งให้กับลูกค้าด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ว่าเขาจะมีความพรีเมียมและก็ความสปอร์ตยังไงบ้าง ด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะ มายจะติดตั้งเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้าเดินด้ายตะเข็บสีแดงนะคะ เก็บทุกรายละเอียดของชิ้นงานนะคะสำหรับคันนี้ ค่ะสำหรับตัว Ranger XLT ของเรานะคะ ก็จะมาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ ค่ะ พวงมาลัยของเขาก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะคะ เบาแรงผ่อนแรงนะคะ ในส่วนของตัวจอก็จะเป็นตัว จอ แปด นิ้วเป็นจอใหญ่แล้วนะคะ ค่ะสำหรับตัว Ranger XLT นะคะ ของเขาก็จะมาทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ ถ้าเกียร์อัตโนมัติของเขาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้จะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะชุดแต่งที่มายแต่งให้กับลูกค้านะคะพรีเมียมแล้วก็ถูกใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านมากเลยใช่ไหมสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันไปนะคะมายก็ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ในช่อง YouTube มายด์ฟอร์ด Channel ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการทำคลิปต่อไปต่อต่อไปให้มายนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ